ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขยายโอกาสสำหรับนักเรียนทั่วประเทศเปิดรับสมัครนักศึกษาเรียนต่อระดับปวส.ปริญญาตรีถึงเอกสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขยายโอกาสสำหรับนักเรียนทั่วประเทศเปิดรับสมัครนักศึกษาเข้าเรียนต่อระดับปวส.ป.ตรี ป.โท และป.เอกถึงปลายเดือนมิถุนายนนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ลิ้มไขแสงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกล่าวว่ามทร.อีสานได้มีมาตรการขยายโอกาสทางการศึกษาโดยเพิ่มระยะเวลาการรับสมัครนักศึกษาที่สนใจเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในทุกระดับตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอกประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีรายละเอียดกำหนดการรับสมัครคือ 1. เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี 4 ปีกลุ่มมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 ระบบ TCAS รูปแบบที่ 5 รับตรงอิสระสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2563 2. เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและระดับปริญญาตรี 4 ปีผ่านระบบรับตรงของมหาวิทยาลัยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2563 และ 3. เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2563 สำหรับท่านใดที่ประสงค์จะสมัครเข้าศึกษาต่อที่มทร.อีสานสามารถอ่านรายละเอียดคุณสมบัติของผู้สมัครและรายละเอียดค่าธรรมเนียมการศึกษาพร้อมทั้งสมัครเข้าศึกษาผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.oapr.rmuti.ac.th แล้วเลือกที่แบนเนอร์สมัครเข้าเรียนต่อมทร.อีสานประจำปีการศึกษา 2563 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 044-233-000 ต่อ 2291 ทั้งนี้ผู้สมัครในรอบดังกล่าวจะได้รับส่วนลดค่าขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่จำนวน 10% อีกทั้งจะได้รับการช่วยเหลือต่างๆตามความเหมาะสมเป็นรายบุคคลภายใต้กองทุนช่วยเหลือนักศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของมหาวิทยาลัยอีกด้วยจิตสุภาประหาประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสานรายงาน
แอร์พอร์ตเรลลิงก์เสนอรฟท.ลดค่าโดยสารอีก 3 เดือนถึงกันยายน 2563 ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุเทพพันเพ็งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดผู้ให้บริการรถไฟฟ้า Airport Rail Link เปิดเผยว่าหลังจากที่มาตรการปรับลดอัตราค่าโดยสารจะสิ้นสุดลงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.และ Airport Rail Link พิจารณาขยายระยะเวลามาตรการปรับลดค่าโดยสารเพิ่มเติมซึ่งในส่วนของ Airport Rail Link ได้ทำเรื่องเสนอไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขยายเวลาการปรับลดอัตราค่าโดยสารออกไปอีก3เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2563 จากเดิมสิ้นสุดในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ ทั้งนี้สำหรับมาตรการลดค่าครองชีพของ Airport Rail Link ประกอบด้วยการปรับลดค่าโดยสารนอกช่วงเวลาเร่งด่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ใน3ช่วงเวลาได้แก่ 5:30 น.ถึง 7 น.10 น.ถึง 17 น.และ 20 น.ถึง 24 น.ให้แก่ผู้โดยสารที่ถือบัตรสมาร์ทพาสประเภทบุคคลทั่วไปจากอัตราค่าโดยสารปกติ 15-45 บาทเหลือ 15-25 บาทโดยจะคิดอัตราค่าโดยสารสถานีแรก 15 บาทสถานีที่ 2 20 บาทและสถานีที่ 3 เป็นต้นไปคิดค่าโดยสาร 25 บาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี